ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเอ่อเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ข่าวดีข่าวแรกเลยนะ ทีมชาติไทยในยุคของมาซาดะ อิชิอิก่อนจะดวลกับทางทีมชาติญี่ปุ่น โดยงานนี้ทีมชาติไทยภายใต้การกุนซือคนใหม่อย่างทางมาซาดะ อิชิอิได้รับข่าวดีข่าวแรกก่อนที่จะมีคิวดวลกับทางทีมชาติญี่ปุ่น โดยนิโคลัส มิเคลสันนะฮะสลัดอาการบาดเจ็บฟิตเต็มร้อย กลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองตำแหน่งแบ็คขวาให้กับทาง โอ บี โอเดเซ่กันอีกครั้ง ในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนัดที่บุกไปชนะแรนเดอร์ เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ ที่ผ่านมาโดยทางโซนในตรัสได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม จนพลาดช่วยทีมชาติไทย ลงแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง สองนัดแรกทำให้ทางมาซาดะ อิชิอิจะสามารถเลือกใช้แบ็คขวาที่ถูกให้ยกว่าดีที่สุดแล้วของวงการฟุตบอลไทย มาให้ใช้งานในเกมที่จะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่น วันที่หนึ่งมกราคมนี้นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้รู้สึกว่าจะเป็นข่าวดีที่ทาง มาซาดะ อิชิอินะฮะจะได้มีโอกาสใช้นิโคลัส มิเคลสัน นักเตะต่างประเทศของเราได้แล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์มาซาดะ อิชิอิกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ลือกันหนักเลยนะ สัญญาฉบับใหม่มาซาดะ อิชิอิเซ็นกับทางทีมชาติไทยไม่ใช่สี่นัดนะ โดยกันนี้ลือกันหนักสัญญาฉบับใหม่มาซาดะ อิชิอิเซ็นกับทีมชาติไทยไม่ใช่สี่นัดซะแล้ว เมื่อทางมาซาดะ อิชิอินะฮะเตรียมเดินทางกลับมายังประเทศไทยอีกครั้ง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งจะมีการเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวเป็นกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ อย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ หลังจากที่มีการรายงานก่อนหน้านี้ว่าทางบิ๊กออสพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลไทยจะเซ็นสัญญากับทางมาซาดะ อิชิอิเพียงแค่ สอง เดือน หรือช่วง สี่ นัดหลังจากนี้ของทีมชาติไทย แต่ถ้าว่ารายงานล่าสุดลือกันหนักเลยนะว่าอาจจะมีการเซอร์ไพรส์นะฮะใส่ออปชั่นเสริมหลังจากที่ครบสัญญาสี่นัด โดยทีมชาติไทยจะสามารถเซ็นสัญญากับทางมาซาดะ อิชิอิเพิ่มระยะยาวไม่น้อยกว่า สาม ปี ทั้งนี้รู้หรือไม่นะว่าวันนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้วเป็นวันแรกที่ทางมาซาดะ อิชิอิตัดสินใจย้ายจากทางสมุทรปราการซิตี้ไปคุมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์และหลังจากนั้นมาเขาก็พาบุรีรัมย์นะฮะกวาดแชมป์ทุกรายการในประเทศไทยครบหมดทุกแชมป์และวันนี้เป็นเรื่องบังเอิญที่ทางมาซาดะ อิชิอิจะเข้ามาคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางทีมชาติไทยเป็นวันแรกนะนะนะผมเป็นว่างานนี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะยังไงซะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เจลีกร่วมมือบริษัทประกันชีวิตจัดศึกเจลีกเอเชียชาเลนจ์ โดยเจลีกประกาศความร่วมมือกับทางบริษัทประกันชีวิตเมจิยาสุดะในฐานะ Gold Partner สำหรับรายการแข่งขันในศึกฟุตบอลเจลีกเอเชียชาเลนจ์อินไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม โดยใช้ชื่อบริการการแข่งขันไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสาม Power by Meiji ยาสุดะที่จะเป็นการพบกันระหว่างเมืองทองพบกับทางคอนเซสโปรวันที่ เก้า ธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีณสนามทันเดอร์โดมสเตเดียมและก็บีจีปทุมพบเซเรโซโอซาก้าในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ณสนามปทุมธานีสเตเดียมเวลารอการยืนยันกันอีกครั้งสำหรับฟุตบอลรายการดังกล่าวจะจัดขึ้นโดยเจลีกลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นเจลีกภายใต้ Gold Partner หรือว่าบริษัทประกันชีวิตเมจิยาสุดะสำนักงานใหญ่เขตชิโยดะโตเกียวที่มีประธานทางเจ้าหน้าที่บริหารโดยมิสเตอร์ฮิเดกินากาชิมะ อ่าผมเป็นว่านี้นี้เป็นข่าวดีนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอาจจะเห็นสโมสรไทยเข้าร่วมในครั้งนี้ก็อาจจะมี หลายสโมสรที่เข้าร่วมนะฮะถ้าไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือเมืองทองยูไนเต็ดบุรีรัมย์และก็ทีมอื่นๆอีกมากมาย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาเรื่องยังไงเปิดสถิติของธีรศิลป์ ในเกมที่บีจีปทุมแพ้อุซานไปหนึ่งต่อสามส่องฟอร์มของหัวหอกตัวเก่งของเดอะแรบบิทในเกมที่พ่ายกับทางอุซานในศึก เอ ซี แอล โดยการนี้เปิดสถิติของธีรศิลป์แดงดากองหน้าของ บี จี ปทุมในเกมที่ บี จี ปทุมนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับทางอุซานฮุนได เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสามในศึกแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนะโดยแข้งวัย สามสิบห้า ปีรายนี้ยังคงสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมเยือนได้ตลอด เก้าสิบ นาทีซึ่งมีสถิติดังนี้ทำหนึ่งแอสซิสต์จ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลสำเร็จ สองต่อสอง ครั้งสูงสุดในทีมเรียกฟาวล์สองครั้งสูงสุดในทีมแย่งบอลคืนในพื้นที่สุดท้าย สาม ครั้งสูงสุดในทีมและก็ดวลตัวต่อตัวชนะคู่แข่ง ห้าทับแปด ครั้งอันดับสองของทีมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ บี จี ปทุมจะบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี วันที่ สอง ธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ วิเคราะห์บอล เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม เจอเจียงประทะบุรีรัมย์ โดยกันนี้นะฮะมาวิเคราะห์บอลกันดีกว่าในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม ที่เจอเจียง เอฟ ซี จะเจอกับทางบุรีรัมย์ในช่วงวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาณศูนย์กีฬาโอลิมปิกหูโจวถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport เรามาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกับทางความพร้อมของเขากันดีกว่าครับเริ่มที่สถิติ ห้า เกมหลังสุดของเจอเจียง เอฟ ซี มีวันที่ สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม เหมยโจวเสมอเจ้อเจียง หนึ่งต่อหนึ่ง ยี่สิบห้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม เจ้อเจียงชนะเวนฟอเรนไป สองต่อศูนย์ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม เจ้อเจียงชนะชางโจว หกต่อหนึ่ง วันที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม เซี่ยงไฮ้แพ้เจ้อเจียงไป หนึ่งต่อสอง และวันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม เวนฟอเรนชนะทางเจ้อเจียงไป สี่ต่อหนึ่ง ส่วนความพร้อมนะผมของทางฝั่งทางเจ้อเจียง เอฟ ซี งานนี้อันดับที่ สาม จากทางไชนีสซุปเปอร์ลีกผลงานเกมล่าสุดในรายการนี้บุกไปแพ้เวนฟอเรนโกฟุ สี่ต่อหนึ่ง ลงเล่นไป สี่ เกมชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สาม ไว้ทั้งหมด สาม แต้มรั้งอันดับสุดท้าย ความพร้อมในเกมนี้เคอร์ดี้วินจันชุนซือเจ้อเจียง เอฟ ซี ขาดเพียงแค่เกาตีที่มีอาการบาดเจ็บส่วนแกนหลักรายอื่นๆยังคงมีบรูคัส เปอร์ซินโยโร จางเจียงชี เชียงจิน ฟรังโก อันเดรยาเซวิช ชอง เอวราช ดูอันซี่ เรโอนันโด ส่วนทางฝั่งทางสถิติ ห้า เกมหลังสุดของบุรีรัมย์นะฮะ ก็จะมีทางวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบ บุรีรัมย์แพ้เมลเบิร์นไป ศูนย์ต่อสอง ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม บุรีรัมย์เสมอ บี จี ไป ศูนย์ต่อศูนย์ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม บุรีรัมย์ชนะการท่าเรือ สองต่อหนึ่ง แปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม เมลเบิร์นแพ้บุรีรัมย์ ศูนย์ต่อหนึ่ง และ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม บุรีรัมย์เสมอราชบุรี ศูนย์ต่อศูนย์ โดยงานนี้ทางด้านของบุรีรัมย์นะฮะอันดับที่ สี่ จากศึกไทยลีก ผลงานในเกมล่าสุดในรายการนี้ บุกไปเอาชนะเมลเบิร์นซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ลงเล่น สี่ เกมชนะไป สอง แพ้ไป สอง ไว้ทั้งหมด หก แต้ม และก็รั้งอันดับ สาม ความพร้อมในเกมนี้อาเชอร์ปาปัสกุนซือบุรีรัมย์จะขาดแค่เพียงแค่พรรษาเหวิบูลย์ที่บาดเจ็บ นอกจากนั้นหลักการในการพร้อมจะลุยทั้งหมดนำทัพมาโดยธีรทรบุญมาทัน สุภชัยใจเด็ด ศศลักษณ์ไหประโคน ลอนซาน่าดูบูจา และก็โกรันคาซิส ส่วนบทวิเคราะห์ในเกมนี้นะฮะ เจ้าบ้านเจ้อเจียง เอฟ ซี ยังมีความหวังในการผ่านเข้ารอบ แต่ว่าเงื่อนไขเกมนี้ต้องชนะ และก็ลุ้นผลของอีกคู่ทว่าผลงานในรายการนี้ที่แพ้มาในเกมล่าสุดทำให้พวกเขาเสียสถิติชนะรวดไปทั้งหมด สาม เกมติดต่อกัน ส่วนเกมในบ้าน สอง เกมหลังเนี่ยชนะมารวดยิงไปทั้งหมด แปด เสียไป หนึ่ง โดยทีมเยือนบุรีรัมย์นะฮะกลับมามีความหวังในการผ่านเข้ารอบ แต่ว่าเงื่อนไขต่างจากทีมเจ้าบ้านหากชนะเกมนี้จะขึ้นไปรั้งอันดับที่ สอง เป็นอย่างน้อย โดยไม่ต้องมีลุ้นผลอีกคู่เลย ผลงานโดยรวม สี่ เกมหลังไม่แพ้ชนะไป สอง เสมอ สอง เกมเยือนปลดล็อกชนะได้เพียงแค่เกมแรกในรอบ สาม เกมหลังสุดในครั้งนี้ทั้งสองทีมที่เจอกันมาในเกมแรกบุรีรัมย์นั้นเปิดบ้านชนะไป สี่ต่อหนึ่ง และผลที่คาดไว้บุรีรัมย์จะบุกย่ำชนะอีกครั้ง หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมนี้นั่นครับอ่าแต่ผมนี่ก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ต้องรอดูจริงๆแล้วจะเป็นเช่นไร ยังไงก็ต้องไปให้กำลังใจและไปเชียร์ทีมสโมสรประเทศไทยของเรากันเยอะๆนะครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ